อย่างนี้ แบบนี้จะไปให้สุดเลยนะ ที่จะไปได้ถึงไหน ผมจะไปให้ สุดลงกองน้ำเลย ว้าย วันก่อนมีคนถามด้วยนะว่าจักรยานหนักกี่โลยกตรงเนี้ย <coughs> ประมาณ แปดถึงเก้าโล ว้าเจ็ด ไอ้คันเล็กเจ็ดโลอะไรเงี้ย โยนถามเลย ยกข้ามหนักกี่โล <coughs>
อันนี้ถึงสิบไหมครับ
คันนี้ประมาณเก้าใช่ แต่ว่า เรามีขวดน้ำอะนะ ขวดน้ำอีกประมาณโลงอะ แล้วก็ใส่นู่นใส่คือถ้าเกิดมาจากโรงงานมาประมาณเก้านะ มาใส่ไอ้กระเป๋าหลัง อีกเกือบโล น้ำโลนึงก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดประมาณเนี้ย สิบเอ็ดอุ้ยตกใจ โอ้ยล่ามด้วยล่ามไปด้วยนะ โห
ลากไว้ทำไมตรงนี้
ฮะ ไอหมาพันธุ์นั้นใช่ไหม หน้าย่นย่นอ่ะ ล่ามไว้ด้วยอ่ะ
ล่ามด้วย
เฮ้ยแก้ว เฮ้ยจะโอ๊ย ทางนี้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปให้สุดนะ ไปเคยมาถึงแค่ลงกองน้ำนะฮะเป็นน้ำตกชันๆเนาะ แต่ว่าวันนี้จะเลยไปอีกนะ จะหาทางไปเลย จะเลยลงกองน้ำ ไปนู่นเลย สวนวารีพิรมนะฮะหนองจอก ฝั่ง ประชาร่วมใจนะฮะถนน นะบึงบึงมะขามเทศนะฮะสวนวารีพิรมเลย ดูซิจะไปได้ถึงไหมแต่ว่ายังไงก็จะออกไปนะ ออกไปแบบ แต่ว่า ออกขึ้นฟุตบาทไปก็ไปเนาะ ยาวๆไป มันเคยมาครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เนาะเอาให้ชัวร์ๆว่า ถัดจากโรงกรองน้ำที่เป็นธารน้ำตกอ่ะสายน้ำตกนะฮะ จะไปได้อีกไหม เนาะคราวที่แล้วไปแค่นั้นนะฮะ ไปแค่นั้น นี่มาสองคนนะกับเพื่อนสองคน แค่นี้เองนะไปไม่ถึงวัดฝั่ง ถ้าเกิดมันต่อไปถึงวัดก็จะมาอยู่หรอกนะ มาฝั่งวัดเนี่ยนะ ต่อแค่ถึงตรงนี้เอง ไม่ถึงวัดมันขาดช่วงนู้นน่ะ ต่อไม่ได้
อ่าในช่วงเส้นเพชรบุรียังต่อไม่หมดนี่
ใช่ใช่นี่มันชานเมืองแล้วเนาะ เดี๋ยวลองถามชาวบ้านเอาว่ามัน ไปต่อได้แค่ไหน ถ้าต่อไม่ได้เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปฝั่งนู้นก็ได้
ถ้าในเมืองต่อได้อย่างนี้สบาย
ใช่ใช่
อ๋อแค่
ในเมืองมันแคบเนาะ
อ๋อ มันไปขยายทาง
โอ้ย <laughs> โอ้โหวิ่งไล่เลยนะ
มีวิ่งอ้อมมาด้วย
ฮะ
อ้อมมาด้วยเมื่อกี้มันวิ่ง
เออโอ้โห นู่นนะเฮ้ยคราวก่อนไม่มีนะมีป่ะหรือว่าคราวก่อนมาสามคน
ไม่ไม่เห็น
แม่ครั้งนี้ดุเว้ย
หน้าตาดุด้วย
เออ เปลี่ยนเกียร์ป่ะเมื่อกี้สับเกียร์ปุ๊บพุ่งเลย เมื่อกี้สับ สับมา หกเลย จากเท่าไหร่จากสาม โห เมื่อกี้เกาะล้อมันเลยนะอีกนิดเดียว แม่หมาดุ ถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวอาจจะออกข้างนอกนะ วิ่งเลาะฟุตบาทแล้วหาสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดู แต่ผมดูแผนที่แล้วคลองคลองมันไปยาวเลยนะ
ใช่มันไปเรื่อยๆแหละครับ
เออ บอกถึงเขาบอกถึงฉะเชิงเทราน่ะ
แสนแสบยาว
เห็นว่าถึงบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราอะไรประมาณเนี้ย นี่เขาก็ยังมาพ่นนะตรงเนี้ยใหม่ๆเลยเนี่ย เนี่ยเจ้าหน้าที่อ่ะ พ่นในนี้ไว้นะ ยังใหม่อยู่เลยเนี่ย อ๋อนี่อีกตัว <laughs> โอ้นี่วิ่งตามมานี่นี่ อ๋อตรงนู้นมีสะพานนู่นเห็นป่ะ สะพานเขียวโค้งๆอ่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นได้แต่ว่า มันจะมีทางไปเปล่าไม่รู้ ยกขึ้นไปเลยแล้วกันไปออกทางนู้นแล้วกันถ้าไงออกถนนแล้วกันเนาะ โคตรชัดเลย มาเดี๋ยวผมช่วย มา โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามีทางออกไหม โอเค
มันออกได้แหละก็
แต่มันมีสะพานเขียวตรงนู้นนะ ลงกองน้ำอะ ของกทม ที่จริงฝั่งนี้ก็ได้นะพ่อปอนออกนี้ได้เนาะ เออออกนี้ได้ ไม่เป็นไรรู้ละ มีทางออก ทางออกได้เดี๋ยวไปดูก่อน ถามก็ก่อนว่าออกได้ปะ โอ้โห เนี่ย สายน้ำตกนะฮะ มาแล้วนะครั้งที่แล้วมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ครั้งนี้ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นม่านน้ำตกเลยฝั่งนี้ โอ้ยสวยสวย เป็นโรงกรองน้ำนะฮะของกรุงเทพมหานคร หมาเยอะเลย โอ้มีทางไป ฟินเลยนะเจออย่างนี้ ข้างล่างก็มี เนี่ย ชิวๆเลย นี่ข้างล่างนะ โอ้โหเป็นสองชั้นเลยนะฮะ นะเป็นน้ำตกสองชั้นเลย นะฮะ ก็ฟินสุดๆ วันนี้ก็มีกลิ่นนิดหน่อยนะ มีกลิ่น กลิ่นกลิ่นน้ำ
ถึงน้ำ
เออมีกลิ่นน้ำหน่อย หมาเยอะว่ะไปมันมีทางไปไม่ได้หมาเยอะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราออกไปฝั่งนู้นดีกว่านะ ออกไปฝั่งนู้นแล้วก็เลาะฟุตบาทดีกว่า ไม่ไหวว่ะไม่กล้าไปว่ะ เมื่อกี้เห็นหมาตั้งหลายตัวนะตรงเนี้ย แล้วทางแคบด้วยไม่ไหว ตรงนู้นเขามีน้ำตกด้วยนะเขาทำอะไรนะ
เขาทำเองเหมือนปั๊มน้ำขึ้นไป
เออ เหมือนปั๊มน้ำเนาะ มันมีน้ำตกอ่ะ เออ ตรงนี้ประตูระบายน้ำนะฮะ โอ้สวยสวยสุดยอด ไปหน่อยนึงสวนวารีภิรมย์นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อ เนาะ